รื่องนี้ผมว่าเคยด่าไปแล้วนะเฮียตอนเขาต่อมึงไม่ลดเองมึงจะมาซื้อของเขาคืนเขาคงให้มึงหรอก
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยตอนนั้นน่ะถ้ามันขายให้ไมล์30นะฮันน่ะกูว่าตอนมันกลับมาไมล์ก็คืนมันแล้ว30อะ
ทัก ไอ้ของจำเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่ดีมมา100กล่องทุกวัน
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
ทำไมอะรออะไรอะ
เฮ้ยเหี้ย
เอาอีกแล้วอ้าวไอ้หลาม ไอ้ดีมดีดหรือพี่ยิงวะ
พี่อามยิงแหละดีไม่ได้ยิงหรอก
ช่างแม่งเหอะอะไรก็ช่างมันตายก็พอ
โอ้แข็งอีก
อ้าวนางฟ้าเฮดดี
ไม่รู้แก้ใครได้ก็แก้ไปตัวนึงละ
เออ
พี่เข้าไปปะ นี่ไง
ไม่ล่ะไม่หลาม
จะเกิดบ้านให้
ไปกันต่อ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็ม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  ไม่ได้มันเพิ่งเกิดเตะมันไม่ได้ปล่อยมันเพิ่ง ยังไงก็ตาย
ไอ้เหี้ยติดพิษดิเฮ้ย
ดีลีทไปสองตัว
ตีไม่โดน โอ้ยตีไม่โดน โดนสิ เอามาสะท้อนเหรอ
พังไอ้สัตว์
บ้านเกิดแล้วพี่
อยู่บ้านนี่แหละพิน3ตัว
ไหวเปล่าสวย
เขามีวิ่งปะ ไม่มีใช่ไหม
มันมาแล้ว100 ซีซี
นี่ตีธรรมดาฟาดหัวเอาตอฟาดหัวไป
มาแล้วนะมา2ตัวนะ
มาดิแวะมาหน่อยดิไอ้สัตว์แวะมาหน่อยดิเติ้ล มาดิเติ้ล เหว
ต้องยืนกัน3มุมอย่ายืนกันกระจุก
แข็ง
มาดิมาดิ ไอ้อาร์ม
เตะไม่ออก
วิ่งไอ้อาร์มวิ่งออกมา
เตะไม่ออกวะ
คุยอะไรสันทักคุไอ้เหี้ยแกดิแก
อ้าว3ตัวรอดไปยังไงวะเนี่ย
แอนโหอีก12
ตายเลย
จิตถามแม่งดิแม่งไม่เห็นหมัดเหรอ
พี่ดีมอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
พิษ
มาแล้วนะมาแล้วนะ2ตัว
1,400ตัวเจอผมตบเรียบ
เคลียร์ปะ
ยัง
ถ้าไม่ใช่นินก็มาเหอะไอ้เย็ดแม่
โดนหงมาพี่
เอาดิ ไปยอดหน้าไปดิไอ้สัตว์
มาอีกตัวแล้วพี่
ชูใจเหรอ ชูใจ
หมอจุ่มหมอจุ่ม <laughs> มุ่ง
หลามหลามช่วยกันยิงหลามคนละทีเร็ว
โอ้โห
เดดแมชชีนมันเข้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ได้
มาดิหงมาดิ
มันมา ที่บ12เออ
ป่าไฟซ้ายหมอ4ตัว
เยอะนะเยอะนะช่วยกันยิงนะ
มันก็เข้าบ้านกันอย่างเดียวเลย รัวเลย
ตาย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 
บ้านเคลียร์ไหมพี่
กูไม่ตายด้วยเอา
เคลียร์บ้านเคลียร์
โป่งโป่ง
ไปเลยไปเลย
แกละกิจ
คนมันน้อยเหรอวันนี้
โอ้คนมันน้อยกว่าเราอยู่แล้ว
ไม่มีใคร
พี่ตูนไป แก้แล้วพี่ตูน
เอาดิเอาดิไอ้สัตว์ไม่มีใครเข้ามาเรา
แก้แล้วแก้แล้ว แก้
พี่ดีมเขาจะไปเล่นนอก
เอาอะไรผมอยู่ในบ่อ
กูเห็นว่าบอกเอา
แดกหมดแดกหมด
แก้แก้
คิดว่าตามหลังมาแล้ว
เอาหมอมาเกิดนอกดิ
นอกน้ำไม้
ไม่โดน
เกิดนอกก็ขยับ
มาเฟืองมาเฟืองมาเฟืองโดนไอ้เหี้ย
รถถังรถถัง
โอ้โห
หมออยู่ในอะดิ
ก็วิ่งออกมาสิ
ขาด
ไป
ทำแดงบันไดก็ได้มั้ง
เนี่ยอยู่บันได
เอาไว้
อยู่ตรงแถวๆบันไดนะ
ต่อยคิดเออ
เนี่ยเรียบร้อยหมอหายหมด
จะมาเจอพินสามตรงนี้แล้ว
อ้าวเยี่ยหลามวูบ
เนี่ยพินน่ะยืนคนละตำแหน่งอะพี่แม่งก็เอาไม่ได้ละไปยืนชิดๆกันก็โดนแม่งเลย
โอ้สะท้อน
เอาเร็ว
ไม่โดดไม่
ไอ้เกิดหมอดิเฮ้ย
เกิดแล้ว
เอาริมกำแพงนะ
ริมกำแพงชิดกำแพงไว้เลย แล้วพวกมึงยืนกันบนเขื่อยืนบนบันไดอ่ะไม่ต้องหลบกัน
เอาไป100,000ไอ้เหี้ยบังเอาไปอีก45,000มันต้องอย่างนี้ดิวะต้องเตะโดนอย่างนี้ดิวะ
ไปตัวหนึ่งนะไปตัวหนึ่งนะเออตายปะ
ไม่มีตัวตีเลยวะ
โอ้โหเหี้ยสมตีธรรมดา
แข็งสวยโอ้
โง่ดีว่ะ
อะไรนะโง่ดีกว่า
ไอ้แปลงมันไล่ตีแต่ก็ไล่ตอนตาย
เอามานี่เอามานี่ตรงกลางตรงกลางคุบเข้ามา
บัง
ใส่เข้ามา
เฮ้ยทำไมตีไม่ออกอะ
พวกไม่หลุดไปนะ
ไอ้บังเข้าบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ยมาแหลกอะไรวะค้างป่ะเมื่อกี้
บอก
มา
ค้างตรงกลางอ่ะ
ค้างหน่อยนึง
ค้างผมตีไม่ออกกดตีแบบตีไม่ออกเลย
โอ้ยเหี้ย
แหมกดตีไม่ออกกดตีไม่ออก
มาแล้วหลามมานะคนละทีนะเออ
โอ้ย
เออ <chuckles> คนละ20,000 20,000ก็ตายแล้ว
โอ้เหี้ยหันสามตัว
โอ้ยเออตาย
นางฟ้าดีนี่
เข้าบ้านสามตัวเลย
เอาหลาม
อะไรนะพี่อะไรนะไอ้ปก
สี่ตัวไอ้เหี้ย
มาเลยดิ
บ้านเยอะ
แทงเข้าไปเดี๋ยว
สวย
ตาย39,000บาทาไร้เงาไม่มีอะไรทำเว้ย
สวยแข็งสวยพีตบไอพีตบไอพีตบ
โอ้โหโดนอ่ะพี่ตูน
แกไป 100,000ไอสัตว์
กุ้งโดนพิษกุ้งขยับถอยแล้วแก้แล้วค่อยสกิลดิ
แทงเข้าไป
เดี๋ยว
มานี่ดิมาเฟืองมานี่ดิมาเฟืองไอสัตว์เอ้ยมาช้ากว่าอีก
มันจะมาไปแทงนี้
เนี่ยมันตามตูดอยู่นะพี่รีบมาช่วยเร็ว
โอ้โอ้สามทีเตะไม่โดนเลย เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
มาละมาตัวหนึ่งนะ
ยิงฮันโลปีกกูจะรั่วหมอดิ
ค่ะ
หมอไหนก็ได้บันไดอ่ะ
หนึ่งตัว
ไม้แดงหมดแล้วเหรอ
สองตัวไหม
หมดแล้ว
ไม่ได้สักตัว
พี่ก็หมดเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้ว
แข่งแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันจะผ่านไปได้ยังไงฮะ
ไอ้หลามไม่เลือดเยอะชิบหาย39,000ไม่ตาย
43,000ประมาณนั้น
โอ้โหไอ้เหี้ยแทงไม่ถึงว่ะ damage
แก้แล้วพี่ตูน
40,000เลือดมัน40,000กลมๆอ่ะ40,000หลักร้อย
กูน่าจะตาย โอ้20,000
แก้โอ้โหเซ็ตโตแก้ให้ไม่ทัน
โอ้แก้ไม่ทัน
บ้าเลย
มาแล้วมาแล้ว
แดงเว้ยทำแดงแป๊บถึงเด้อ
ทำชิวๆเลยพีท
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพินสามธนูหนึ่ง เป็นกูก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย
ยืนอยู่ตรงบันไดเลยเหี้ยจะไม่ต้องไปรอแดง
นั่นแหละผมยืนยิงอยู่ตรงบันไดเลยพี่
เอาแข็งไอสัตว์
อ่ะ50,000ตาย
ดิมออกไปนะดิมออกไปนะไปเนี่ยตรงบันไดเต็มเลยโอ้เยอะอะ
โอ้
โอ้เต็มเลยอะ
ดูสิ
โอ้โห42,000
เมื่อกี้ถ้าอยู่ตรงขื่อนะ
ไอ้หงอยู่ในบ้านเราไปทับมัน
มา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 
เก็บไป
ตาย
แทงเข้าไปไอสัตว์
เจอตัวนึงโอเค
โอ้ยแก้หมอไปทัน
ไม่ลืมกดระเบิด
เกิดหมออีกทีได้ไหมครับ
มาแล้วมาแล้วเอาหลามก่อนหลามก่อน
งามตายไหม
ตายตายตาย
ตายพีทหมอใช่ปะเกิดให้ละ
ไม่ต้องละไม่ต้องละ
เกิดแล้ว
104 104โอเค
ตาย
โอ้โห50,000กูไอ้สัตว์
สวยแข็งเหรอหง
มึงไม่เห็นกูกันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนมันแข็งคืน
ไอ้นินจา4-5 ตัวเลยพี่
ไอ้เหี้ยโดน12
หมด
เฮ้อ
ตายแบบเนี้ย
มาแล้วมาแล้วเยอะสองตัว
เป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบ
แดงตรง
ไป
แล้วกูวิ่งเข้าบ้านมัน
ตรง
ไม่มีไหม
ตายก่อนไอ้สัตว์17,000
หมดแล้วต่ออีกแล้วต่อ
สอง ตามยิง
มาแล้วมาตัวหนึ่ง
แกแล้ว Maakham
ไปกันต่อ
ต้องแก้
ความตัวมาเยือนแก้ Maakham ไป รอตายว่ะใครแก้
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอ่ะ
เออ <laughs> แต่เกือบไม่ขาดแค่เกือบ
มาแล้วหลามมานะ
มึงมาให้กูตบ6 ตัวเลยขอบคุณเด้อ
ไปไหม
บ้านมันเยอะจังวะ
หลามหลุดหลามหลุด
เมื่อกี้ฮันกวางแม่งวิ่งมา3 ตัวโดนกูตบทิ้งหมดเลย
ตายหลามเคลียร์
เอาเยอะเอาเยอะ
พีทหมอหน่อย
ร้อยซีร้อย
ปั๊บปั๊บทำภารกิจอยู่
เคลียร์นู้นให้เสร็จก่อนก็ได้
ผงคืนเสียงมันก็ตาย
เกิดอะไรแล้ว
รอบ
เฮ้ยไปแซงไอ้โพสสักทีวะ
หมายว่าหมอ
หลามมานะหลามมานะคนละทีแล้ว
เดี๋ยวก็แซง
เสียงโอ้ยคืนเสียงแต่ไม่ตาย
เฮ้ยแล้วบ้านใครทิ้งกูไปหมดเลยอ่ะ
เขากลับมาทำแดกกัน
ไม่เฝ้าไปนะ
พี่ตูนตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอ้า <laughs> ตายแต่เมื่อไหร่
โอ้โห กูก็ว่าดิทำไมเหลือคนเดียว
โอ้แข็งไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรมันอะไร ไป
ฝั่งนี้เยอะ
เฮ้ยลืมสลับ
โอ้โห39,000คืออะไร39,000แม่งยืนนิ่งฮัลโหล
ข้าไม่มีวิ่ง พวกนี้มันเข้าไปเยอะนะ
ทำแดงแป๊บ พี่ดีมแก้แล้ว
อยู่
เงินบ้านแค่นี้ไอ้สัตว์
ที่ผ่านแล้วไม่มีแก้ตัวเอง เออสวยพี่ชาย
ใครมันเดินอ้อมวะ
ดูใจไอ้สัตว์
เออสวยสวยสวยเอาวิ่งดีหาย เอ้ามีคนหลุด
โอ้โหแข็งอีก
หลุดตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ผมสาดอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นปะเนี่ย
สติ แกแล้วปกไปต่อไปต่อปกชูใจข้างหลังเตะลูกไปหนึ่ง เตะลูกไปสองเตะไอ้สัตว์หลบเฮียสามทีติดทัน
ฟัง
มาที่ทวน
ระวัง
อ้าวไอ้หลามไปไหนเหรอวะ
ลำโพงเหรอ เนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลาง
อ้าวหลามตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้วิ่งตามกูอยู่ดี
ไอ้สัตว์เกิดมาแล้วปั่นไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลย
โอ้ยไม่ตายเว้ย
ๆเปิดไฟไหม
มีแก้วเลย
ดีสัตว์รถไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่ตาย
ไอ้หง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 ตาย
เฮ้ยตีไม่ออก โอ้โห
ไอพีทกูแก้อยู่พีท
สวยพี่ชายสวยสวย
เอาสะท้อนภูผาไปดิไอ้เหี้ย
โดน
หน้าทิ่มไปดิ
ข้างหลังพี่ไหม
อืม ถอยนะ
โอ้โห
มาแล้วนะ
ที่อะไรเนี่ย
อ้าวโง่
โอ้โห18,000กูตาย
ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะไอ้สัตว์อาศัยช่วงชุลมุน
เกิดเร็วนี้ จะไปตีหมา
ไม้หัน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 
กู
ลวงคนละนัดเนี่ยแหละ
ไปนะ
หลามหลาม
พี่อาร์มหลังเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็น ไอ้เหี้ย
รถปะไม่มีใช่
จอพี่มันนำไม้ไปหน่อยไงพี่เห็นไม้หลังเข้าก็ตอนไม้โดนแล้วอะ
โอ้ยโอ้12
ไม่น่ากล้าเข้ามา
เล่นไปเลย
10 วิ
แกแล้วปอม
โอ้ย
อือหือ
กูเตะก่อนนะ ทำไมอ่ะ
โอ้
โอ้ยเอ้ย อดมันต่อเลยสัตว์ เจอพินสามตัวธนูตัวหนึ่งแม่งเข้าปั๊มไก่ไม่ได้ปั๊มหมอไม่ได้
โอ้จะปั๊มยังไง